อะไร นี่ ข้างล่าง
แม่ฮะยิ่งใหญ่อยู่นี่เนี่ย
ลูกอยู่ข้างหลัง
เออแม่ฮะมีกล้วยไหม
พาโชค หันหลังมา โอ้ยน้อง สุดยอด
แต่ละมือแต่ละเดย์ค่ะ ถ้าจะเล่าเรื่องเนี้ยต้องลากยาวตั้งแต่เมื่อสองวันก่อนเลยค่ะ สาเหตุของเรื่องอ่ะก็คือเจ้าของรถคันนี้ค่ะ พ่อของต๊อบเองหรือว่าอากงของยิ่งใหญ่ค่ะ แม่ต๊อบไปบ่นเอาไว้ไงว่ายิ่งใหญ่กินกล้วยหมดเกลี้ยงเลย อากงเขาก็เลยจัดการขับรถโฟร์วีลเข้าป่าไปนะคะ ไปหาซื้อกล้วยมาให้หลานกินค่ะ พอกลับมาถึงฟาร์มแม่ต๊อบก็กางปีกเลยจ้ะ เพราะรู้ว่าอากงต้อง mission complete หากล้วยมาได้แน่ๆ จะบอกว่าอากงเนี่ยเขาหามาทั้งสัปดาห์เลยนะ แล้วดูขอบกำแพงตรงนั้นสิคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอากงอากงอากงซื้อของมาฝากให้ยิ่งใหญ่ใช่ไหมอ่ะอุ้ยกล้วยนี่นะยิ่งใหญ่ว่าแล้วอากงต้องไม่ทำให้ยิ่งใหญ่ผิดหวัง
เดี๋ยวยิ่งใหญ่เดียวเดี๋ยวเขายังไม่สุกลูกยังเขียวๆอยู่เลย
ของยิ่งใหญ่อ่ะของยิ่งใหญ่
พอยิ่งใหญ่เห็นกล้วยเท่านั้นล่ะค่ะ คลั่งทันที พูดอะไรก็ไม่ฟังแล้วจ้ะ จังหวะเนี้ย
โอ้ยยิ่งใหญ่ขอคำหนึ่งขอคำหนึ่งฮะ
แม่ต๊อบกับสาวพลอยก็ต่างโดนต้อนออกมาจากห้องไม่ได้เลยจ้ะ ตั้งสติลูกตั้งสติยิ่งใหญ่ ไอ้พวกเราก็ช่วยกันหาของหม่งหัวให้ยิ่งใหญ่มันตั้งสติให้ได้ก่อนนะคะ
โอ้ยแม่จะมาแบ่งยิ่งใหญ่ทำไมเนี่ยนี่มันของฝากจากอากงเลยนะยิ่งใหญ่ไปอ้อนเอากล้วยอากงทุกคืนเลย
ไปกวนเขาให้เขานอนไม่หลับมากกว่าสิ โอ้ยไม่ต้องหัวจะปวด เอานั่นนั่นนั่นสาวพลอยโดนยิ่งใหญ่ฉกกล้วยไปละคำหนึ่งค่ะ
อื มฮะโอ้ขอก่อนขอก่อนยิ่งใหญ่ขอก่อนทำไมมันไม่หวานล่ะเนี่ย
แม่ก็บอกแล้วไงว่ามันยังไม่สุก อยากจะอร่อยก็ต้องใจเย็นๆนะลูกนะ เฮ้ย กว่าพวกเราจะเก็บกล้วยกันสำเร็จเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ อากงก็ชอบใจใหญ่เลยเห็นไอ้เจ้ายิ่งใหญ่คลั่งกล้วยมากขนาดเนี้ย
งำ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  แม่เรียกยิ่งใหญ่ทำไมเนี่ย
ได้เหรอ
ยิ่งใหญ่ได้กินคำหนึ่งฮะแม่
ได้ด้วย ได้ไหมใหญ่อย่ามาตามเขาแบบนี้
ยิ่งใหญ่ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
ที่ไหนเล่า ได้ที่ไหนเล่า
แม่ต๊อบก็ต้องเอาแผงไข่มาหม่งหัวยิ่งใหญ่อีกสักรอบสองรอบเตือนสติน้องค่ะ แต่ดูท่าจะไม่ได้ผลเท่าไหร่จ้ะ
ยิ่งใหญ่ขอโทษฮะอาให้จีตูด
ดูมันสิคะ
ตีมาเลยฮะแม่ยิ่งใหญ่ว่าคุ้ม
ตัวใหญ่มันเริ่มมาล่าแล้วใครๆเขาก็กลัวตัวเองกันทั้งนั้นน่ะ
ผิดเหรอที่ยิ่งใหญ่ชอบกินกล้วย
ไม่ได้ รอมันเหลืองก่อนยังไม่เหลืองเลย มันยังไม่เหลืองเลยครับลองก่อนได้
พรุ่งนี้มันจะเหลืองไหมฮะ
มันก็อาจจะเหลืองอยู่ลูกสองลูกมั้ง
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ยิ่งใหญ่มาใหม่ก็ได้
พอวันต่อมาซึ่งเป็นวันเกิดเหตุยิ่งใหญ่ก็มาตามคำสัญญาค่ะ
พี่กล้วยเขาจะจุกหรือยังนะแม่ฮะแม่เปิดหน้าต่างหน่อยจี้แต่ว่ายิ่งใหญ่ได้ยินเสียงคนอยู่หน้าบ้านนะ ยิ่งใหญ่ไปขอกล้วยกับพลอยก็ได้
สาวพลอยเขาเป็นพนักงานใหม่ฟาร์มเราค่ะ แต่เป็นพนักงานเก่าแก่ของครอบครัวต๊อบ
นะพลอยหายิ่งใหญ่ขอกินกล้วยหน่อยได้ไหมที่อยู่ในห้องนั้นน่ะ
เอาแล้วไงสาวพลอย เดินไปเข้าซอกนั้นก็เข้าแผนไอ้เจ้ายิ่งใหญ่พอดีสิ
นะพลอยหา นะพลอยคนดีคนงามคนสวยคนเก่งยิ่งใหญ่อยากกินกล้วยอ่ะ
โอ้ยยิ่งใหญ่อย่าไปไถกล้วยเขาแบบนั้น ดูมันต้อนซะเขาจนมุมเลย ไม่ได้ไม่ได้กล้วยยังไม่สุกยังไม่สุก
ไม่ฮะยิ่งใหญ่ไม่เชื่อ
ยังไม่สุกจริงๆรอก่อน
ไม่รู้แหละไถไว้ก่อนฮะเผื่อได้เนี่ย
โอ้ยยิ่งใหญ่เขาไม่มีที่จะเดินแล้วลูก
โอ้ยยิ่งใหญ่เซ็งเลย
เอายิ่งใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยจะเดินไปไหนทางนั้นน่ะ
ก็เดินไปหาแม่ไงว่าแต่ แม่ยิ่งใหญ่อยู่ทางไหนนะ
นั่นไงลางร้ายเริ่มปรากฏแล้วค่ะ
เดี๋ยวสิให้ยิ่งใหญ่คิดก่อน
ระหว่างที่ไอ้เจ้ายิ่งใหญ่กำลังคิดอยู่ ยังกระส่งกระแสจิตกันได้ค่ะ คุณแม่เขาก็เริ่มรู้สึกว่าลูกเขาหายไปนานแล้ว
แล้วไอตัวแสบมันหายไปไหนล่ะเนี่ย
ยายพาเขาเริ่มเรียกลูกไปหนึ่งกลุ่มแล้วจ้ะ
ยิ่งใหญ่ต้องเดินไปหาแม่ เสียงอะไรแว่วๆอ่ะคงไม่ใช่เสียงแม่ดอกมั้งเนาะเอ๊ะหรือว่าจะใช่นะ โอ้ตายแล้วเสียงแม่จริงๆด้วยมาแล้วฮะมาแล้วยิ่งใหญ่มาแล้ว
โอ้ยเป็นต๊อบแผนกล้องตามไม่ทันเลย
ยิ่งใหญ่มาแล้วฮะแม่ไปทางนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะโอ้ยแย่แล้วโดนดุแน่ๆเลยเสียงแบบนี้อ่ะ แม่ฮะยิ่งใหญ่อยู่นี่มาแล้วฮะมาแล้วยิ่งใหญ่เหาะมาเลย
สาวพลอยถึงกับงงไปสิคะ ว่ามันจะ overacting อะไรขนาดนี้อะ
ยิ่งใหญ่อยู่นี่ยิ่งใหญ่อยู่นี่ฮะ
ถ้ามันบินได้บินไปแล้ว
ก็คนกลัวโดนแม่ดุนี่นะ
เฮ้ยแต่ละวันไอเราก็นึกว่าเรื่องทุกอย่างมันจบไปแล้วไง แต่แล้วอยู่ๆเราก็ได้ยินเสียงพาโชคร้องอีกรอบค่ะ สาวพลอยถึงกับสะดุ้งไปเลยจ้ารีบชะโงกหน้ามาดูเลยว่าเป็นอะไร คือนางแค่บ่นให้กับความดื้อของลูกตัวเองจ้าแต่เราเข้าใจว่านางไม่เห็นลูก เข้าใจความแม่บ่นป่ะอย่างเงี้ย
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะโต นั่นไงยิ่งใหญ่วิ่งมาช้าไปโดนบ่นเลยฮะ
ข้างล่าง ข้างล่าง ลูกอยู่ข้างหลัง พาโชคหันหลังมา โอ้ยน้อง
แกจะไม่ให้ฉันบ่นมันเลยหรือยังไง เพราะแกนั่นแหละทำลูกฉันดื้ออะ
จ๋อยเลยค่ะแม่ต๊อบโดนพาโชคมองค้อนเลยอะแล้วเขาค้อนแรงค้อนนานด้วยนะคะ สงสัยสัญญาสงบศึกจะโดนฉีกแล้วล่ะ
ยิ่งใหญ่อยากกินกล้วย
โอ้โหกล้วยยังไม่สุกอ่ะ มีเหลืองสักลูกไหม อ๋อ ร้องอย่างดัง ลูกอยู่ข้างหลัง
เฮ้
มาแล้วมาแล้ว
ย โอ้ย ตุ๊กปุ๊ก โอ้
เอ้ยรู้จักมาหา
ย <laughs> ตุ๊กปุ๊ก
โอ้
ครับ
ยหากล้วย หากล้วย
หากล้วย มันยังไม่สุกนะเว ทำไงได้ล่ะเนาะ <laughs> นำ แอร์เข้ามาเข้ามาเข้ามา
หรือว่าออกเลขรถมามี
<laughs> งับ
ล้อฟันลูก
<laughs> ฟันเปื้อนหญ้า <laughs> ไป
เพิ่งใช้งานแป๊บเดียวทำไมฟันเหมือนใช้งานมานานเลย
ไม่เคยแปรงฟันเนาะ <laughs> เอาดูคุณแม่ลุกรอเลยเตรียมวิ่งเหรอ
โอ้ดูหน้าตา
ฮะ ฮะ
มันไม่ใช่หน้าตาแบบวันนั้นที่ไปหาตรงดำน้อยนะ
ใช่ ไม่ใช่หน้าตาแบบดำน้อยเนี่ย
ดูดิ มันไม่ใช่สายตานี้แม่
หน้าตาแบบ จะให้ฉันวิ่งไหม
ดูดิสายตาเธอดูดิ
<laughs> ดูโคตรดุอะ
ทั้งตาทั้งปากเธอดู
บึ้งสุดๆ อะไรก็นอนไปด
โอ้ยดูดิ
ิ ก็นอนไปสิ <laughs> ดูมันหาเรื่อง
ดูก็ใส่ สายตา
สวัสดีค่ะ พวกเราคือกาลครั้งหนึ่งฟาร์ม ฟาร์มสำหรับเลี้ยงสัตว์ใหญ่ไถ่ชีวิต เด็กๆทุกตัวที่นี่จะได้อยู่อย่างมีความสุขไปจนวันสุดท้ายของชีวิตเลยค่ะ หากท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆที่นี่ สามารถสนับสนุนพวกเราด้วยการอุดหนุนสินค้า หรือสมัครโปรแกรมสมาชิกรายเดือนได้เลยนะคะ สมาชิกเดือนละ หกสิบเก้า บาท เป็นค่าอาหารอิ่มหนึ่งวันของสัตว์หนึ่งตัว แล้วแม่ต๊อบจะทำคลิปน่ารักน่ารักเป็นการตอบแทน ให้เด็กๆช่วยฮีลใจ สร้างความสุขและรอยยิ้ม แบบที่ต๊อบได้เห็นพวกเขาทุกวันเลยค่ะ ต๊อบอยากให้ฟาร์มนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคง และถ้าต๊อบได้รับการสนับสนุนที่มากเพียงพอ เราก็จะสามารถช่วยเหลือสัตว์เพิ่มเติมได้ค่ะ แม่ต๊อบก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน
ยิ่งใหญ่ก็ขอบคุณด้วยฮะ
ที่เอ็นดูยิ่งใหญ่กับพาโชค แล้วก็พี่ๆวัวทุกตัวที่นี่เลยค่ะ
Away. Call it a day.